สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคู่ทุกคนสุหมองสุบอน
ไปเบิดหางเลย
หมู ยังไปเบิดห่างนะเตา
เตา
พี่น้อง พายุเข้าลาวอีกแล้ว บางในฮักจนมืดที่ว่าในได้นี่นะนี่ ไปเบิ่งกันนะ ที่แท้พ้นนะบ่ได้ตกได้มีแต่ลมล้วนๆสังเกต ไปไปเบิ่งกกย่อมปะ พี่ ไอ้ ไอ้
เอ้ยดีปะลุง
ปะโถปืน
สบายดีปะลุง สบายดีปะลุง
ไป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 เบิ่งดูยังหัก
กกกระทินหัก
บ่แม่แม่ตีกกกระถิน กกกระถินก็หักบ่
มันลม
พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพายุเข้าลาวฮะกัน ฮะกันตกมันยามเมื่อกี้นี่จนสิบ่มีหม่องอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่ลมล้วนๆน้ำก็บ่พ้นก็บ่ได้แห้งดอกมันลมนั่นเป็นชั่วโมง สังกะสีเฮือนจะบ่ได้เลยก็เงอะก็บ่เลย เบิ่งพี่น้อง พายุเข้า กกมังยมบักใหญ่ก็หักพี่น้อง หักเลยเนี่ยละเลย โอ้ ในใช้หมักอันนานได้หลายบ่ หมักอะไรเงี้ยก็ได้เครื่องกระสอบ ป้า พี่น้องเอ้ย มังยมนี่คือบ่เก็บเอ้า
แล้วลงมืออย่าง บ่มีคนอยาก
ใส่อีก
เรื่องต้องคิดนะ
กกหยัง ไม่ใช่กกทินหักนะ หักไปเบิดพี่น้อง กกนี้ออกกับแมนบอลยังเลยนะ โมเนสขนาดสังกะสีพี่น้อง ป้าดยังหักถบเลย
หน้าตาสุกหมู
หัน
ใช่ในหลังกับ
พี่น้อง
ยังมากทัน มาออกมาข้างเลยปิว
เบิ้งเบิ้งยังหักอีกพี่น้อง โหกกกระทินเนี่ยขัง พี่น้องพายุเขา
เลย
กกกระทินกระหักพอนะ อยู่สังกะสีคือสีออกนี่แหละ
โอ้กกนิ้วก็ฮัก
อืมกกงิ้วก็หักเอ้ากกงิ้วคือ เหงามันบ่ได้หั่นน่ะ เอาตัวนี้ได้สินะ ตัวนี้ คนละกกบ่ โอ้ ป๊าดลมน่ะจนบ่มีหม่องอยู่ ย่านแฮง หักไปเลยตัวนี้
เอาเขาได้เฮือนประตองสู่ข้าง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 มือติดหัวอ้วนเจ็บบดแทง
มือ
แค่
มือติดหัว ติดหัวเห็นยัง
ข้าวเบิ่งคือเพิ่นสิยานแห้งสู่ข้างข้าง
<laughs> ไป
บ่ต้องเลย
กกงิ้วพี่น้องหัก
น้ำไม้แกพงล่ะ นี่เหนียวไม้
หักไปเลยหน่อไม้เอ้ยหน่อไม้ต้นงิ้วพี่น้อง ป๊าดพายุเขา
เกือบล้มเกือบล้ม
ไปเบิ่งหมากม่วงพี่น้องบ้านนี้
หมาก
สังเกตหมากม่วงอยู่เฮือนอันอยู่หน้า เจดอนคือสิหลาย
หน้าห้าวแห่งกอะไร
ไปไปเก็บ
ไปเก็บม่วงปุ๊บ
พายุเข้านั่นป๊าดพี่น้องเอ้ย
แมงหน่อไม้ปุ่ง
โพดโพ
นี่น้ำนี่ก็มี ฝัง
ของเฮาก็หล่นบ่ ป๊าด
ชั่วโมงเก็บกองกันไว้
ป๊าด
น้องม่วงบดกก็ยังหล่น
อืม แหงบดกอยู่พุ่นหน่อยนะแหงบดกแหงหล่น
เด็ดอะไร เรื่องกกย่อย้แบบนี้เต็ม
โอ ย ชาวไร่กกเดียวนี่แหละพี่น้องบ่ได้ดกหักหล่น
กกอ้อยกกตัวนั้นจะมีหักดู ดูเป็นหมา
ป๊าดพี่น้องเอ้ย พายุเข้าเมื่อกี้นี่นั่นจนบ่มีหมองอยู่ชาวไร่ก็บ่มีหมองอยู่เฮือนนะสังกะสี เคลื่อมเคลื่อมอยู่
อ้อยคือ มา
สีแดงเอาเอาบุญคันได
มานี่คืออย่างวะ
คันไดขึ้นไปอันนั้นแหละ
มานี่คืออย่าง
อ๋อ
คืออย่าง
เอาคันไดขึ้นไปอัน ตีเหล็กตะปูตอกใหม่
ตอกใหม่ ตอกใหม่ได้บาทหนึ่งบุ้ม
ในใส่หำ
อุ้ยแย่
แจ้พี่บ่
แย่เนี่ยทำไมมันไข่
เออ
แค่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 
โอ้ยลมนั่นชูแล้วอยู่ทางนอกเอออยู่ทางใน
เออตัวนี้ตัวมึงอ่ะนี่
โอ้ยพี่น้อง
ตีกันดู
จะสังกะสีเงงใช่ไหมได้ขนาดน่ะ อืม
เล่เขาแรง
อันนี้ น้ำเข่าได้นี่ มองชาวบไรนอน น้ำเข่าเบิดเลยแท่นี้
ก็ไผ่เล่ากับฮักหมดเลย
โอ้ ก็ไผ่นั่งอ้อยกะฮัก
เพียงเพียงแหลมกับมุนเพียง
จนบ่มีหมองอยู่เลยนะพี่น้องเมื่อกี้นี่นะ หาหมองอยู่บ่ได้เลย
ใช่แหน่งงัวอิ่มนำ
อืม
โอ้เทียงบักแหลมต้นลังกะสีออกเลย
ไปไปเบิ่งหมกม่วงใส่หล่อแดงผู้เอาหล่อแดงผู้
สุกเอาละแดงเย้
บ่มีหดพ้นพี่น้อง แบบมีแต่ลมล้วนๆแบบเป็นหัวเป็นหัวมาพี่น้องเอ้ย จน บ่มีหมองอยู่พี่มาหามาไว้ฝนสิตกนี่มามาไว้ไว้ เก็บมะม่วงพี่น้อง เอาหล่อแดงมาแล้ว ป๊าดมะม่วงดกๆ พี่น้องเอ้ย ม่วงกองอยู่ได้สิกินหวากินไว้อันนี้
มองเปิดกล้อง
โห ปูด
ดิบ ดิบ
เอาใส่รถ
รถจะดิบเก็บใส่เก็บใส่ดิบ เก็บใส่เก็บใส่ชุก
ป้าดกกหน่ะแหงหลาย
นี่ชุกเลย ชุกเจ๊ก็ได้ชุก
เอาเก็บใส่รถลูกละ
เก็บเนี่ย
เก็บใส่กระถางนะ
นี่ชุก
เก็บใส่รถสุกดิบก็ดี
นี่ชุก
มาสิถือให้
ชุก
มันบ่แม่นสุกอันนี้นะ มันตกมันหน่วมันตกลงขี้ดิน เก็บใส่ให้
มันนัวมันตกลงมาแล้วมันนัว
อืม ตกลงมาแล้วมันน่วม
แม่ชุกช้ำอ่ะ ชุกช้ำ
ไอ้เก็บใส่กระถางนะลูกละ
มันไม่ได้ชุกชุก
ป๊าด ผู้ พี่มาหอดพี่ มะม่วงนะ ลมแห้งเพราะว่าลมลม ลมสิลงมาทางผีเด้ นั่นแหละยังวะ โพดโพพี่น้องเอ้ย
เมื่อเถื่อมันตกลงมาแต่มันนวมสวย
พายุเข้า
ชุกใส่ชุก
เข่าผัดเข่าแต่ลมบ่
ชุกเก็บมาน่ะชุกอะไรเอ้ยเตียว ชุกอะไร
อืม
กูได้ได้มากูกูก็ได้มา
เอาให้เก็บซอยน้องนะแม่ลูก
นี่นี่ ชุกอะ น่าชุกว่ะ
เบิ่งกกนี่พี่น้อง เต็มคือกันเลย โอ้ เก็บกองกองไว้ลูกละเก็บ
ชุกชุกเนี่ยชุก
อืมบ่มีกระสุกเก็บกองกองไว้ใส่เอ็นเอาไว้
ฟองห้าชุกแหละ
กองหลอกหลอนอยู่พี่น้อง
เพิ่มอ้าวทำไมนี่คือฟองสิบ ไปเบิ่งก็ได้
พี่น้อง <laughs> โอ้สมลายแท้นี่นะป้าดโต ได้เป็นกระสอบ อืม มีแต่มองม่วงหล่นกองอยู่พี่น้อง ป้าด ผู้ สมว่าพายุเข้าอีหลีอันนี้นะ เออเอาไปรถยำ ป้าดอย่าเหยียบด้วยลูกล่ะ เจ้านาย เขาจะมาเก็บเอาได้นี่ กูเจ้าเขาจะมาเก็บเอาได้นี่ อืม พี่น้อง
หมานั่นนี่คือเป็นอะไร
จักแล้วเฮ้ย
ก็คือบอกว่าเขาไม่เก็บ
หล่นอยู่คู่กกพี่น้อง ป้าดกกนี่แห่งหลายป้าลูกป้าเงียบป้า อันนี้ห้องพ่อเฒ่าเวียง อืม ป้าป้าลูกป้าเมื่อเมื่อบ่ไปกะยา
ไป
ป้า
เออ เจ็บ
โพดโพพี่น้องพายุกับพายุกระดอกกระเดี่ยมักม่วงผัดมักม่วงอัน
เอาไปเด้อ
มักม่วงดิบบ่แม่นมักม่วงสุก
มันชุกนี่ก้อนกูถูก โอ้ยชุกสองหน่วยนั่นแหละ แก้มแดงไหน
ไป พี่น้อง พี่น้องมืดพ้นไหมเลย มืดพ้นมืดลมพี่น้องเอ้ย บ่แม่นฝน ฝนฝนน่ะบ่น้ำจนสิบ่เต็มอัน บ่เต็มหม้อ นอกนั้นลมล้วนๆเลย สังกะสีก็เงิง สังเกตอัน ลมนี่ปุ้ยบ่เคยเห็นมาก่อน จนเป็นตาย้านจนสาวบัวไลน่ะบ่มีหม่องอยู่เลย ลมแบบว่า บ่เคยเห็นนะ แบบ แห้งแห้งสุดๆเลย หาหม่องอยู่บ่มี
มาเรื่องเครื่องแรมรถ
เที่ยงแรมนะ ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืม เข้ามาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี
สวัสดีสวัสดี
เออ